สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงแบบ Pick a Card ค่ะ ซึ่งเป็นการทำนายโดยให้คุณตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่คุณต้องการนะคะ เรามาดูกองไพ่กันนะคะ วันนี้กองไพ่กองที่หนึ่งเป็นแมวนางกวักค่ะ กองที่สองสับปะรดเงิน กองที่สามหินนำโชค กองที่สี่แก้วสารพัดนึกค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ คุณสามารถที่จะสคิปไปกองไพ่ที่คุณเลือกได้ โดยจะมีเวลาแจ้งอยู่ที่คำอธิบายนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ และเลือกกองไพ่ที่คุณต้องการค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แมวนางกวักค่ะ เรามาดูกันนะ ไพ่บอกอะไรคุณ ไพ่บอกว่า คุณจะสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณหวังค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ในเรื่องของ ความรู้ความสามารถและความอดทนความพยายามสูงเลยนะคะ เพื่อที่ประสบความเพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่หวังในเรื่องงานนะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ เพียงแต่ในช่วงนี้อาจจะต้องเร่งทำผลงานให้ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าเหมือนเขามองคุณอยู่ เขาคอยดูคุณอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงหรือว่า อ่า เป็นคนที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาคอยมองคอยช่วยดูแลคุณอยู่นะ ให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่คุณหวังนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะ ถ้าใครหวังในเรื่องของการเงินอยู่ คุณมีโอกาสได้นะคะ ในสิ่งที่คุณหวังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าทรัพย์สินเงินทองที่คุณหวัง คุณได้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของการพิจารณาสินเชื่อหรืออะไรเงี้ย คุณต้องยื่นเอกสารให้มากขึ้น หรือว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารด้านการเงินการเล่นหุ้นเล่นลงทุนหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องคอยเฝ้าคอยดูนิดนึงนะคะ เพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จในด้านนั้นมากขึ้น คุณจะได้เงินกลับมานะคะ ในส่วนของด้านความรักนะคะ คุณมีความรักที่ สมหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าจากไพ่คือโอกาสสมหวังมี เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะต้องพยายามนิดนึง ถ้าเป็น ผู้หญิงนะคะ เราอาจจะต้องเปย์เขามากขึ้น อาจจะต้องไปเปย์ผู้ชายมากขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบเหมือนหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ หยิบยื่นนู่นนี่นั่น คือคอยเอาใจเขาอะค่ะ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณหวัง อาจจะได้เข้ามาครอบครองอย่างรวดเร็วอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ ในส่วนของคนที่หวังในเรื่องของการเรียน ขอให้คุณตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้ในส่วนของคะแนนที่มากขึ้นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งในตัวอยู่แล้วนะค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะต้องใช้ความพยายามให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณหวังนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะ สับปะรดเงินนะคะ เรามาดูไพ่กันค่ะ ว่าไพ่บอกอะไรคุณบ้าง อืม กองที่สองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะ คือช่วงนี้คุณรู้สึกว่างานอาจจะยุ่งหรืออาจจะเหมือนงานให้ผลกับคุณด้านไม่ดีเยอะอะค่ะ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า หัวหน้าคอยเพ่งเล็งคอยจ้องมองคุณอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่หนักขึ้น เหนื่อยขึ้นด้วยภาวะว่าคนน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ คุณอาจจะต้องแบบรู้สึกอยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะพักได้นะ แต่ว่าถามว่างานคุณมีโอกาสก้าวหน้าไหม ถ้าเกิดคนที่หวังในเรื่องของความสำเร็จของการงาน คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะ หัวหน้าพิจารณาคุณอยู่แน่นอน ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าจะเปลี่ยนงานใหม่ คุณสามารถเปลี่ยนงานได้นะคะ คือไพ่บอกว่าคุณจะสำเร็จในเรื่องของการเปลี่ยนงานสูง เป็นการปรับเปลี่ยนไปแล้วดีขึ้น มีความสมบูรณ์ขึ้น มีความดีขึ้นค่ะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าเหมือนคุณแบบมีออร่าจับอะ คือเหมือนบางคนอย่างเงี้ย ทำงานอยู่แหละ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง คนขยัน มีความสามารถสูง คุณมีออร่าในตัวหัวหน้ากำลังจะพิจารณาตำแหน่งให้ เขาไม่พอใจ เขาอิจฉา เขาก็อาจจะมีการ อ่า หาเรื่องให้คุณ หางานให้คุณทำเพิ่มขึ้นเพื่อกลั่นแกล้งคุณนะคะ ในส่วนของคนในเรื่องของการเงินนะ ถ้าคุณหวังในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณหวังอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับเงินได้รับทองในสิ่งที่คุณต้องการนะ ความสำเร็จมาอยู่ตรงหน้าค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการรอคอยนิดนึงนะคะ ได้แน่นอนนะคะ เงินที่คุณหวังไว้ สำหรับเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจนะ อาจจะเหมือนต่างคนต่างเหนื่อยนะคะ ถ้าคนมีคู่แล้ว ต่างคนต่างเหนื่อยกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะ ถามว่าจะได้เจอเนื้อคู่ไหม ได้เจอค่ะ เป็นผู้ชายขาวผอมนะคะ จากไพ่บอกงั้นนะคะ สำหรับคนที่เรียนค่ะ ก็ช่วงนี้ ให้พยายามตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการเรียน อาจจะมีการสอบประเมินเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจให้มากพอคุณก็สามารถที่จะได้คะแนนที่สูงขึ้นนะคะ ให้คุณตั้งใจมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เรียนนะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะประสบความสำเร็จได้คะแนนสูงขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูดวงไพ่กองที่สองค่ะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับกองที่สามค่ะ หินนำโชคนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานไพ่บอกอะไรกับคุณ อืม กองที่สามนะคะ สำหรับคนที่ได้กองนี้นะ คือตอนเนี้ยคุณมีความรู้สึกเหนื่อย เจ็บ หนัก มึนงง ไม่รู้จะเอายังไงต่อดี จะไปทางไหนดี จะอยู่ที่เดิมหรือจะไปต่อดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความรัก หรือว่าเป็นในเรื่องของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไปเรียนสายไหนดีเงี้ยค่ะ ก็ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องก้าวออกจากตรงนี้ไป ถ้าสำหรับคนที่ทำงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน ถ้าถามว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ถูกจะเอายังไงดี จะขึ้นตำแหน่งดีไหม ขึ้นตำแหน่งไปแล้ว เอ่อ จะมีปัญหาไหม ด้วยความคิดของคุณเอง คุณกังวลว่ามันจะมีผลอะไรกับคุณไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณมีความกังวลไปหมดเลย มีความเครียด มีความเบื่อหน่าย แล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้า คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการต่อสู้กับมัน เผชิญกับมันไปค่ะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของที่คุณหวังไว้นะคะ อาจจะเป็นในช่วงนี้แหละที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหนักนะคะ ด้านการงานโดยตรงเลยนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนงานสูงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนงานก็อาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือก้าวไปสู่แผนกใหม่นะคะ ที่คุณหวังไว้ เพราะว่าใจของคุณตอนนี้ยังตัดสินใจอยู่จะไปต่อหรืออยู่แค่นี้ดี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีค่ะ รอคุณข้างหน้ามีความสวยงามรออยู่ข้างหน้า ซึ่งคุณไปประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เรื่องของการเงินสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มีโอกาสที่จะได้รับมานะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่คุณหวังขนาดนั้นเท่านั้นเอง แต่ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอยู่ค่ะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของเบื่อหน่ายกันนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าความรักจะมีโอกาสพัฒนากลับมาเหมือนเดิมไหม หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวไหม มีโอกาสค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะต้อง อ่า เรียกว่ารักษาแผลใจไปก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่โสดนะ มีโอกาสพบเนื้อคู่ไหม มีค่ะ แต่ว่าคุณต้องเดินทางไปนอกสถานที่นะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่อย่างที่คุณหวังประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เรียนอยู่ค่ะ คนที่เรียนอยู่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จไหมในเรื่องของการเรียน มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ อาจจะต้องมีการติวกับเพื่อนมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้รับคะแนนมากขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับกองที่สี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าพลังงานจากไพ่บอกอะไรคุณ กองที่สี่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยค่ะ เพียงแต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ แต่ว่าถามว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการไหม ได้แน่นอนค่ะ ในสิ่งที่ เอ่อ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นความสำเร็จนะ สำหรับคนที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หากผู้ใหญ่มีการแง้มบอกคุณสักนิดแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ ให้คุณเก็บเป็นความลับไปก่อนนะคะ ยังไม่ให้บอกใครหรือยังไม่ให้เปิดเผยกับใครนะ เพราะว่าอาจจะเป็นในช่วงของพิจารณาเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องของคนที่คิดว่าจะเปลี่ยนงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนงานได้ปกตินะคะ คนที่ค้าขายก็มีโอกาสที่จะค้าขายได้ดีอย่างที่คุณคิด แต่เป็นการค้าขายใน รูปแบบของสิ่งลี้ลับ หรือว่าเป็นในเรื่องของไสยศาสตร์ หรือว่าเป็นในเรื่องของอะไรที่มันเป็นของที่แบบ เรียกว่าด้านศาสตร์ด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สำหรับคนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะ ในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้รับเงินอย่างที่คุณหวังเลย อาจจะได้โชคได้ลาภด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่ว่าได้เงินมาแล้วขอให้คุณนำไปทำบุญบ้างนะ แบ่งไปทำบุญด้วยนะคะ คุณจะได้เป็นการเหมือนได้มาแล้วก็ไม่เสียไปโดยง่ายเนาะ ก็เอาไปทำบุญดีกว่านะคะ สำหรับคนที่หวังในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคนที่มีความรักมีโอกาสที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสดใสรอคุณอยู่นะคะ ด้านการเรียนค่ะ ขอให้คุณ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ เก็บคะแนนเก็บอะไรเงี้ยค่ะ เก็บคะแนนเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยให้คุณพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนแน่นอนค่ะ จบการทำนายกองที่สี่เพียงเท่านี้ค่ะ จบการทำนายในวันนี้แล้วนะคะ สำหรับไพ่ Pick a Card ทั้งสี่กองค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้กดติดตามแล้ว แล้วก็กดกระดิ่งกดเป็นกำลังใจและทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยจริงๆสำหรับวันนี้นะคะก็ นอกจากขอบคุณแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่จะต้องเจอปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ยังไงก็สำหรับคนยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็รบกวนด้วยนะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการดูดวงในวันนี้ สวัสดีค่ะ